สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ก็ทิพย์สีมาแกะกล่องเนาะเพราะว่ามีเครื่องมาใหม่ก็คือ 19 กระสอบจากพระอาจารย์ฝั่งไทยเนาะซึ่งเพิ่นได้ฝากมาทางลาวแล้วก็ทางลาวได้ส่งมาให้ทิพย์อีกเทื่อนึงเนาะเมื่อนั้นที่ว่าเฮาไปสวรรค์แล้วก็พอดีแวะ เบิ่งเครื่องตอนแคมทางเนาะพี่น้องก็คือตัวนี้เนาะนี่ก็คือเครื่อง 19 สอบเนาะพี่น้องที่ว่ามาใหม่ซึ่งบ่ทันได้แกะเทื่อแล้วก็พอดีมื้อนี้ก็สิถือโอกาสพาพี่น้องเบิ่งเครื่องหรือว่าสรุปเครื่องที่ว่ายังบ่ทันได้แจกหมดก็คือมีเสื้อผ้าเนาะอันที่ว่าพี่น้องส่งมาก่อนแล้วก็มียาแล้วก็มีผ้าไตเนาะแต่ว่าเราจะมาเบิ่งว่ามีของผู้ใดแน่เนาะพี่น้องก็คือมีเครื่องจากโปนาลานแล้วก็พี่บรรจงบุษบงเนาะแล้วก็พอธรรมลงค์แล้วก็มีพี่วุฒิไซแล้วก็มีพระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะที่ส่งยาแล้วก็ส่งผ้าไตมาส่งขนมมาเนาะพี่น้องแล้วก็พระอาจารย์ฝั่งไทยที่ว่าฝากเครื่องมาใหม่นี่ อันน่ะขอเอิ้นสยาเพิ่น ก็แล้วกันเนาะว่าอีสานเลาะโค้งยามแลงเนาะเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้อง มาบัดนี้เฮาสิมาแกะแต่ว่าเฮาต้องย้ายเครื่องมาทางล่างก่อน
แม่นเลยยายจุ่มนี้มาไว้ก่อน
แล้วเฮานั่งทางหน้า
แกะเทละสอบ
เนาะพี่น้องอันนี้เฮามาไล่เบิ่งทีละเครื่องเนาะอยู่แก๊สนี่แม่นเครื่องของโปนาลานแล้วก็พี่บรรจงบุษบงเนาะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้หามันเป็นแบบเสื้อไซส์ใหญ่แน่แบบส่วนหลายบ้านนอกเฮาผัดอัน
หารกับ บุตรบรรจง
คนตัวน้อยเนาะก็เลยว่ายังแจกบ่ทันได้หมดเพราะเฮาแจกให้เฉพาะเนาะแล้วก็มีเครื่องของพี่วุฒิไซแล้วก็มีเครื่องของพ่อธรรมรงค์ใส่เด้ ก็มีเครื่องของพ่อธรรมรงค์ก็คืออยู่หันเนาะอันนี้ก็คือได้ซักไปเตรียมหอยเนาะพี่น้อง แล้วก็มี ของพระอาจารย์ มียาที่ว่าฝากมาก่อนหน้านั้นเนาะแจกไปแน่แต่บ่ทันหมดแล้วก็มียาเพิ่นส่งมาใหม่แน่เนาะ
แม่น
อยู่แค่นั้นมีแต่เท่านั้นบ่ยา แล้วก็มีผ้าไตตอนนี้มีจักสุด
เหลือห้า
ตอนนี้มี7แล้วเนาะ7เอาไปตอนงานบวชเหลือ5แล้วก็มีปิ่นโตมีจักอัน
หก หกอัน
ปิ่นโตมี6อันเนาะ มีปิ่นโต6อันเนาะพี่น้องอยู่นี่ ปิ่นโตอยู่นี่ อันนี้คือปิ่นโต อันนี้เฮาแยกแก๊สเด้อบ่ต้องใส่นำกันปิ่นโตกับผ้าไตนี่ อันนี้สำหรับเครื่องที่ว่าฝากมาก่อนเนาะแล้วก็มีเครื่องฝากมาใหม่เนาะก็คือจากพระอาจารย์ฝั่งไทยคือกันแต่ว่าเป็นคนละคนกันเนาะรับบริจาคมาจากญาติโยมแล้วก็เพิ่นฝากมาให้ต้องขอขอบใจเจ้าของเครื่องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพระอาจารย์เนาะที่ว่าเป็น ผู้ประสานงานหรือว่าฮีบโฮมเนาะเครื่องเพื่อส่งมาฝั่งลาวแล้วก็เจ้าของเครื่องทุกคนขอขอบใจหลายๆวันนี้เราจะมาเริ่มแกะเครื่อง แล้วก็ ยังมีตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ยังบ่ได้นับ
ยังมีของวาลั่นเนาะเพิ่นส่งมาให้แต่ดนแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ว่ามันใส่บ่ได้เนาะพี่น้อง
บาลัน
ที่ว่าเราเลือกออกแล้วมันใส่บ่ได้หั่นแต่ว่าเราสิมา
ลองไปตากแดดเบิ่ง
ลองไปตากแดดเบิ่งอีกเพราะว่ามันเหลือประมาณ3-4อันนี่ที่ว่าเราจ่ายบ่เบิดหั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นคือสิแม่นเอามาปนกันแหละเนาะก็สิเอาไปลองตากแดดเบิ่งใหม่เนาะบัดนี้เราจัดเครื่องที่ว่า
ใช้ได้ตอนนั้น แกะแล้วเขาแก้เมียนแล้วก็แกะตัวนี้
แกะแล้วเข้าไว้ เริ่มแกะเนาะพี่น้อง เอาผ้าปิดปากมาใส่นี่ไปอยู่ในรถค่ะ
เนาะ
เบิ่งก่อน
ใส่
ป้ามีกันหนาวก็มีได้เสือแลน
จะใส่หยังหอเนาะ ป้าอันนี้
ป้ายาว
มันมีบอลบาเด้กัน
เออเฮาถอกออกก็ได้เบิ่ง
ป้า หากไม่เป็นแบบนี้บ่แพงเนาะกระสอบแบบนี้เนาะ
200,000ปลาย
นั่นแหละ ถ้าว่าเป็นแก๊สนี่หมดหลายเติบ
คันฝากมาแต่แม่นฝั่งไทยนี่โอ้โห เป็นพันปลาย
ได้ที่
นี่งามเด้น่ะ นี่
ก็นอน
เสื้อยุง
ตัวน้อยบ่แม่นบ่
ของผู้ใหญ่ลูก
นี่งามได้บ่คำ นี่งามเด้เอ้า
อืม
เพิ่นสิว่าแล้วเนาะสาวมาบริจาคมีแต่คนเองเอา เอาละโตละได้ก็บ่ว่าดอก
โอ้ยนี่เป็นตาเย็นเด้อนี่เด้อ
นี่สีนี่
อุ้ยอันนี้ นี่สุดดาวเต้น
เออนี่ซ่าเออบ่ได้ดอก
แม่นบ่ นี่มือดาวมือห้องเพลงนี่แม่นนะนี่
เออแก้ววะ
มันมาใช่
เนาะ ต้องพวกโตต้องใส่จังซี่
มีสุดจีนพร้อมอีกนี่
ใช่
ตายดอกมักใส่สุดจีน <laughs> จุดจีน
อ่ะอีลาเด้ใส่มันควันอีละ
นี่
ยืด โอ้เสื้อยืดนะเสื้อยืดผู้ใส่เบอร์เอ็ม โอ้นี่เด้งามได้นี่จะเต้นนี่ <laughs> กุลา
ซอกสุดดาวเต้นน่ะเด้อ
เออแก้ว <laughs> นี่กุลา นี่แหละเออแก้ว
แล้วเราหาสุดอยู่แล้ววะหาสุดกระโปรงโอเค
ฮะ
นี่ก็เป็นเสื้อยืด นี่
เออ
<laughs>
บ่คำ
คำนุง
ทองออก
คำนุง
นี่เนาะ
โซ่เนี่ย
ฟ้า
เออตาย
โอ้ขากแล้วนี่ตาย
งามได้
เออ
นี่
เออตายแล้วเนาะ
มันเป็นสุดหน้าห้องเป็นมือเดียวที่จะได้ใส่สายเดียวได้เพราะว่าห้องเพลงเด้
ตายน้อง บ่เลิงดอกยิบเขาก็ได้
นี่
นี่
เอาอันนี้เอ้ยสิเลือกเป็นสูตรหน้าห้องเด้อมื้อนั้นแหละทุกคนต้องใส่
อุ้ย นี่
เออใส่ได้มื้อนะฮะนะ นี่แม่แน่นอน ยืมห้องเพลงก่อนเด้อพี่น้อง เอ๊ะก็งามอีหลีเด้อนี่เอ้
งามเอ้ยน้องมวน
ยสิเอาไว้นุ่งก่อนซะ
ตัวนี้ได้ใส่
เอาอีหลีได้นี่บ่เสือ
<laughs>
ตัวใดตัวนั้นก็เอาไว้ก่อน
อันนี้ได้นี่
เอาไว้เฮ็ดอันห้องเพลงหั้นนะ
งาม
เอองามตัว
น้องมวนแต่เก่ากูละน้องมวน
ทางใดเป็นทางหน้าเนาะนี่เนาะ
แหยกบ่
ทางหน้าทางล่างก็ได้
แหยกบ่นั่งตัวนี้จะเอาไว้
เออตัวได้ไว้ก็เนี่ย
พวกตัวอยากใส่วะอยากใส่ก็เอาไว้
บ่ เดี๋ยวจะใช้วัตถุเจอ
พับไปเลยมันจะ
น่ะแบบนี้ก็เก๋ไก๋ดีเด้หั่นน่ะ หั่นเด้
มันก็งามเขาใส่กับเสื้อนะก็ได้
นั่นพี่น้อง นี่แล้วก็นุ่งสูทสีดำอุ้ยเข้ากันเข้ากันนี่
ไม่งามเลยเสื้อตัวนี้
แม่นบ่
ใส่กระโปรง
แม่นโอ้งามอันนี้เสียไว้กัน
งามพระ
สีม่วง
นี่เด้อันนี้ก็งามตัวนี่
อีแม่เพิ่นแล้วนี่ฮะ
คุณแม่
มักเลยเพิ่น แล้วพับ
เครื่องมาแม่มักขนาดแม่อยากเลือก
เออมันมาเลือกให้คุณแม่เลือกให้ลูก
ใส่
นี่เสื้อผู้ชายนี่
ป้าแนวนี้ต้องอีตายแล้วนี่แนวนี้
งามดีอันนี้อันนี้เนาะเสื้ออันนี้นะคือเทา
งามบ่ เสื้อนุ่งเย็นอันนี้ล่ะ
เอ้า ลาคือบ่ใส่ลูกอันนี้ใส่ไว้
มันควันอีหล่ามันควัน
มันควันแล้วลูกอ่ะ
นี่
เสื้อยืด
เสื้อยืด อ่ะ
มีเสื้อกันหนาวโอ้นี่
ยังบ่นุ่งนะได้นี่ค่ะ
เอาคอมันตีไหนเด้นี่แค่
คิดว่ากระโปรงนะเนี่ย
เสื้อคอเต่า
เออ
มี thailand โอ้ก็เท่ดีเด้
เออ3 4พุ่น
ใส่แขนมันอยู่ใส่
โอ้ยมันเป็นแขนยาวพร้อมนั่นน่ะ
แบบใดวะ
แม่นเสื้อทางในอันนี้
นี่เด้เสื้อข้างนอก
อ่ะเอามาแก๊สที่ซองนี่แก๊สที่ซองเนาะพี่น้อง
เชียร์ไปโรงเรียน
เดี๋ยวไปโรงเรียนอีลาสิใส่เสื้อ เอองามบุญมาโตฮะ
ไปโรงเรียน
นี่อันนี้เท่ดีได้นี่นะ
อยากเสีย
โอ้ยอีลาสิเอาเมียนไปโรงเรียนวะ
เชียร์ไปโรงเรียน
ส่งผู้หญิง
อยากได้กระโปรงอยู่ได้เนี่ย มันสินุ่งได้บ่แหละนี่
ยาว
เครื่องหนึง บ่ได้ อิหยังอันนี้สิเอาไปโรงเรียนบ่
ส่ง
เอออีลาสินุ่งไปโรงเรียนเออเอาเอาชาสิเอาไว้ไปโรงเรียน
ไปบ่ก็โรงเรียนนี่ส่งขาสั้น36พุ
เนาะ
ไป
นี่เด้นี่ก็ปักดิโดย
บ่ได้แล้ว สาวยาว
นี่ไว้นุ่งนอนบ่คำ
สวยงาม
จ้าอันนี้ก็ไม่
อันนี้ไอ้แก้วนี่นะ
แม่นอยู่
ที่โดย
ไปของห้ามบ่ เออ
นี่ข้างในปะ ใส่อันนี้
ส่งนอน
อันนี้
แม่น้องบีมใส่โซ่ฟุ้ง
นี่ นี่เสือตัวนี้นะงาม
เสือเด้เอาไว้ให้อาจุยอาจิเด้
เด้นี่
ป้านี่กันตัวดีน้องนิ้ว
นี่น้องนิ้วบ่นะฮะ
นี่กันแมงคือของน้องนิ้ว
พอดีน้องนิ้วว่ะ
อันนี้คือน้องนิ้วมด
อันนี้ของน้องนิ้วหมด
ของน้องนิ้วมืด เด้เก็บไปไว้ให้อันยังน้องซิงซ่องอันเด้
เออแม่นแหละแม่นแหละ
นี่ของเด็กหน่อยเนี่ย นี่
เด้งหนีแดงเนี่ย
ของเก่งหน่อย
นี่ใส่ห้องเพลงตาย
ป้าไปสิ
เออนี่เอาไปไว้ให้น้องซิงซ่อง บ้าน ผู้ลูกเอาไปไว้ทั้งผู้ลูกหลานนี่เรียกไปไว้ให้น้องอันนะน้องน้อย
อ่ะเสื้อ
น้องหน่อย
เด้อีหยานลูกนี่ใจบ่นี่บ่ได้นะใหญ่โพด
ได้ค่ะอย่างนี้ ไม่ได้ให้ไอ้แดง ไหน
เบอร์ช่างบักไง
อันนี้นี่ตายอันสักเครื่อง
34 ใส่บ่ได้
ไปแบบ
เด้อ เอาไปสักมันเลยเด้อ
จะไม่ใหญ่
เด้นี่ไปซอยกันได้เด้คอนเทนต์หนึ่ง
กับ
แม่น ไปเฮ็ดอันนั้น ตากแล้วก็ เพราะว่ามันอันนั้นเด้มันขี้ฝุ่นมันอิหยัง
ตอนนี้กับ ก็ดีป้าบ่
นี่เด้
ป้าผู้ดีว่าป้า
สุดนี่ก็ใส่ได้เด้
แก้วแก้ว
ผู้ดีได้ป้า
เวลาฮ้องเพลงหั้นเด้
แก้วแม่อันนี้มันเป็นคือ ไอ้เปียผมจองข้าวผมเป็นเสือข้าวแล้วก็หอมเพลง
อ่ะนี่เนาะ
เสื้อกีฬา
ตากอันน่ะซักแล้วก็เอาออกมาตากแถวนี้นี่ นี่เนาะ
นี่เด้
นี่เนาะ
ชงไง
เสื้อลิ้นปีใหม่บ้านเฮาน่ะ
นี่ ใส่
เด้
เอามาอันใหม่มา
ก้า
แก้วเป็นเสือขาว
ก้าหน่อย
ปันน้อยๆนี่
นี่เชือกขาว
เออนี่เออ
ข้าวอีแล
นี่เชือกขาว
หมดบ่
นี่ชื่อนี่ก็ ชื่อ
อ่ะ
นี่
โอ้มีเสื้อเด็กหน่อยด้วยเนี่ย
เชือกหน่อยนี่
นี่เสื้อเด็กหน่อย
เชือกเล็ก หน่อย
เอาอีลาอยากได้เสื้อขาวเนี่ย
เออขากเว้ยเห็นมักโดใส่สุดนี่
ป้าน่ะก็เชือกขาว
เออ ไป
ป้า
ไปสินงได้
เออบักโดย ยามหนาว
เต้น
เด็กสั่งรัก
พุ่นละ
ป้าปลามด
จริงบ่ นี่แดง
เอือมด
เออหมด
นี่
ไปเด้อแม่
งามบัดนี้นี่
โอ้ยไม่แต่เล็กน้อย
เอาเฮาสิเอาไปซักก่อนอีละอันนี้ก็แม่นว่านี่เอาไปซักมันเลยนี่เอาต้องเอาไปซักก่อนเออซักแงกก็ได้เอาตัวได้
สักแง่เอานี่เอาไว้บักโดยเส้นงาม
อ่ะให้น้องซิงซ่องนี่
ไว้ให้น้องของซิงซอง อีละ นี่ลูก
ไอ้เอา
เออน้องนี่ของน้องซิงซ่อง
อีละงามบ่ มึงดูผูก
นี่
ยาว
ไว้แล้ว
เด้นี่
เลย
<laughs> สุดาเต็น
ไม่หายไป
นี่แม่นนะนี่สุนัขห้องนี่
บ่กล้าลงแค้นฉันดอกสิยกแค้นกันเหรอวะ
ลองมึงดูบวกบุญมาเอามือนั้นเฮาต้องงามๆเลยได้เฮาจึงชนะ
ใส่ลองไว้บ่
เออลองมึงดู
ต้องแมงต้องกันหน่อย
นุ่งจังได้
มื้อนั้นเอ้ยก็สินุ่งกระโปรงงามๆ
มันก็เอาหัวซบใส่ก้อน
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง อ่ะนั่งลงอีหลาอย่ายื่นอย่ายื่น
เสียค่า
เออสุด
นี่เนาะ เด้ส่งค่ากระบอกนะ
ป้าสุด
เฮาสิได้เดินทางบางทีอาจจะได้นอนค้างคืนผู้ได้ในการไปแจกไง
นี่สุดนอนนี่
นี่เนาะ อ่ะสุดวอม
ป้าหมด
ชงพากระบอก
เอ้าอันตัวนี้ไม่เหนียว
อ้าวอีเมียคือสิมักเสื้อตัวนี้
ไอ้นาง
ฮะ เออเด้ได้อยู่ แมน เอออันต้นนั้นต้นนังใส่ต้นนั้นแหละมืองานนะ
ไปโรงเรียนสิ
อันนี้
กับพอดี
อีลานงอันนี้ก็ได้นงทรงก็ได้บางที
แต่พอดีอยู่ว่ะ
นี่เด้นงทรงนงนอนนะเย็นได้นี่ เพราะว่าเครื่องนี้มันน่ะนะ
พอดีป้า
อันนั้นเพิ่นส่งมาใกล้เนาะมันถือฝุ่นถึงยังนาดยัน
เลยจะได้ได้
ยันแต่น้องบ่ได้เนาะ
ยันแต่น้องบ่ได้ งามเลยนี่
งามบ่ตาย
เอองาม
งามได้เลย
นี่เนาะ ฮะ
ห้อง
นี่เนาะ
ชุดจริง
อ่ะ
ตัวนั้น
สุดนี้ไปถึงมันนี่
เออนี่ดีได้ขนาด
ดอกมึงด้วยได้
เอามา
เอากู ใส่ชุดนี้พอห้องเพลงบ่ได้เห็นได้
ใส่ชุดบ่รู้นี่ติ
ห้องเพลงบ่ออก
นี่เด้นี่ตัวนี้ก็งามแล้วนี่ไอ้แก้ววะนี่ นี่ ได้แล้วนี่ เออนี่นะ
<laughs>
โทรหาเขาไอ้แก้วมาดู
แกอีนี้
อุ้ยยาวอีหลีนี่
นี่เนาะ
ว้าโถ แม่ดอกอันเนี้ย
จูงสำไร
ไอ้แก้วดอกละหมากมัน
ปริญญามาพัฒนา
เอามันควันอย่ามาได้
เออนี่สุดขึ้นในห้องแฮมเลยเนาะ
นี่ป้า ชุดกู
ได้เสือยืดนี่น้องม้วนได้ครับ
นี่เนาะ
ชุดโกวา ชุดโกวา
<laughs> เด้นี่
ดีป้าดีป้า
งามได้ตาย
กี่โคนแล้วค่ะเนาะ
นี่
ชุด
เอาไปก่อนมันควันมันมีแต่ เด้
งามเลยสุดนี้
เอองามเนาะบ่
ตายหมักแล้วเนาะ
ไปบุญใส่ไปตักบาตร
หน่อยบ่ป้า
ไง
อันเขาบ่ได้เบิ่งขั้นตักบาตรแล้ว
นี่ของหน่อยของเด็กหน่อยก็มีช่อง
งามมีแต่ตัวงามๆเนาะ นี่
เนาะ
นี่
นี่
ป้าสับซีซักนี่ จะกระสอบละ3บ่
หากระซาม
ตัวงาม
แต่หน่อยก็หน่อย
ป้าอันนี้
นี่อีลาปีมีไหมลูก <laughs> นี่คำใจ
ยาปี
มันทางปีนนี่
ลองใส่เบิ่งดูคำ
ปีนทางออกดูใส่มึงดู
ลอง
อืม
นี่เนาะ
เสียดาย
ไปไหน
เบิ่งดี
เอาเบิ่งดูทางล่างมาดู
ดี เขาไปอันเอาเสือสอนนั้นไม่ใช่นะเอาเสือสอนลูกแตะเอาเนาะ
เออปิงนก
นี่เออแม่นแล้วเฮาก็ต้อง เออแม่นเด้เนาะเอองามเด้ อันต้นนั้นแยกไว้เด้อตัวเฮาสิเอาไว้เฮ็ดชุดนางห้องหั่นนะเออแม่น เฮาใส่เออ เฮาเปลี่ยนสูทเด้เฮายังสิมีสูทดาวเต้นเด้
เออตัวนี้งาม
ฝากมาเล็กหน่อย
ดิ
งามด้วยบุญมาหั่นนะ
เอามางามได้ตัวนี้นะ นี่ลงวัดนะตาย นี่เอาบ่ อันนี้น่าจะเหมาะกับตายนี่
นี่งาม
อันกระโปรง
เอาคิดว่าเสือ
กระโปรงบ่
อืม
เอองามเด้
กระโปรงยืด
ปลาคงไง
เอ้ยนี่เห็นแหละ ตุบ
อืมข้ามงามเลย
นี่
ทางนั้นทางได้เป็นจังสิ
อันนี้เสื้อยาวบ่
ที่ให้เอาตัวนี้
เอาเสื้อนี่มันนุ่งได้เด้นี่
เนี่ยทางหลังมันก็มีเอ้ยนี่นงมวนได้บุญมา
บ่อันนี้นะเขาทำอันนี้ทาง
เออ
มัด
นี้บ่
มัดทางล่างมันหั่นเด้
ว้า
เอาแม่ไว้ใส่นะโซลัง
เออ
อันนี้ป้า
ตายได้มากนะ
พอ
นี่ตัวนี้ก็งาม
ป้าตัวนี้
ลองดูค่ะ
<laughs>
นี่นี่นี่
เออ
นี่ไอ้นั่นจะใส่ซูซี่หลายๆนี่ผมเพิ่มด้วย
หืม
นี่นะเอ้ยนะ เดี๋ยวก็ได้เพิ่ม
เออกระใส่แล้วแม่ลองดูเฮาต้องมีให้มีสุด ให้มีสุดนุ่งของแพงในนี้เลย
ของเล็กหน่อยป้าเอ้ย
นี่ใส่
แต่ว่า
เออนี่เด้
งามเนาะ
แม่ของเล็กหน่อยก็พอดี
นี่ตาย
ต้องไปลดหน้าท้องก่อนเล่นเฮีย
เอ้าไปจังซั่น
ป้าเอ้ย
เออ
เล็กหน่อย
เออตัวนี้ก็งาม
แม่ของเล็ก
งามกูโต
นี่เด้นี่นี่
นี่งามอันนี้
อีตาย
นี่ไผสินุ่งนี่
ตัวนี้ไข่แดงเลยนะ
ให้ตาย
เออโต๊ะสินุ่งแบบนี้บ่เอา
ตัวนี้ก็ได้
เอาตายนุ่งตัวนี้
เอ้ยเอ้ยนั่งนี่
นี่โซ่จะนุ่งตัวนี้
จะว่าจังได๋ ได้อันนี้ฮะ
ลูกคำ
เอองามเด้ตัวนี้ฮะ
บ่แบบได้หนุ่ม
ซบเลยนี่เด้มันมีทางวี
โอ้ย เขาทั้งหัว
เออ
เข้าหนุ่มจังฉันบ่เลย
อืม
เอานี่ส่ง
มีส่งให้เอาซบเขาเลยยังวะ
ข้างตี
เออเขาทั้งหัว
เออ บ่แม่นมันก็ตกพี่เลยเออมันล้มมาเลยเนี่ย
มาสิมาลงก่อนเนาะน้อง
น่าจะบุญมาหลายกว่านะบ่ล้มดอกล้ม
เอาค่ะค่ะ บ่ล้ม
บ่ล้มบ่ล้มบุญมาดูบุญมา
ให้บุญมาให้บุญมา
ลองดู
เอ๊ะสูนี่
เออนี่ให้นี่นะ
ตาย ตายมันมา
เอาลองดู
หน่อยก็
บุญมาน่าจะได้อยู่เออใส่ไม่แดง
หน่อยเนาะ
อุ้ยใส่จังได้มันครับ
นี่เอ้ยนั่งนี่
บ่ขับดอก
มันบ่ได้
บัดเอื้อยหานาแนะนำแต่โตปิดปิด
อีนางนี่
เอา
บุญมาได้บ่บุญมา
เออบุญมาได้อยู่
เออเออเออนี่ได้เลย
เอาเพิ่น
เอองามได้บุญมา
เออแม่น
ดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีกแล้วจะ
เอา
ดึงดึง
มาใส่แขนนะ
เอ
เออ
ใส่
อเออ
งามมันรีบุญมา
เออให้
ใส่เอ
ป๊าบ พอดีใต้เนี่ย
อย่างอันนั้น เออได้อยู่ได้อยู่แดงคือแล้ว
ครับอุ้ย
เอ้ยก็พอดีแล้วซ้ำนี่ มันก็ต้องซ้ำนี่ เนาะ
ว้าบ่คนบ่
ใส่เออคือแล้วบุญมา
เออบุญมาใส่สิ้นนี่
เออแม่นแม่นนี่สุดต่อได้สุดนั่น
กินน้ำไปด้วย ยี่สิบครั้ง
เออลองพับแขนเสื้อขึ้นดูแล้วกัน เออ
งามงามบุญมางาม
แม่ดูเอาอันน่ะหมุนโตแน่หมุนแน่
อ่ะ
เอองามแล้วงามแล้วคือแล้วสุนัขห้อง
เออกระโปรงนี่เอ้ยนางนี่
เออสำหรับเอื่อยเนาะนี่ พอดีกันเลยว่ะกับตัวนี้
โอ้ยเมื่อยเด้
เอ้า มัน เอออยากได้กระโปรงโอ้ยอันนี้มันปีนออกบ่ได้แม่น
เบิ่งบ่มีกระโปรงแล้วบ่ ใครมันว่าใส่ชุดงามเพราะว่าเสียงว่าบ่ได้บัดนี้
ตะกะพาน
เอาหาเอาเด้
เอาเฮาก็สิเอาแบบว่าผู้ใดสิให้รางวัลแต่งตัวงามเด้ เออมีรางวัลแต่งตัวงามอีก
โอ้ยนี่งามเด้สีนี่สีแดง
นี่บ่
เอองามเด้อนะ
งามเนาะ
อันนั้นมันก็ต้องเอาไปทางข้างที่บ่ทิพ
เอาข้างล่างไหนบ่
งามเด้
นี่ ฮะโอ้ย
นี่สิไปให้น้องไผ่
ไป
เออเสือดี
เอองามนะนะ
งามเนาะ
งามเด้อบุญมาเอาไปใช้ไหมจุโตหันเวลาถ่ายคลิปหันจะมีสุดใส่ เปลี่ยนหันตลอดโอ้ย
นี่ งามบ่ตาย
มึงใส่ชุดนี้กับชุดนี้แล้วกูลาออกไป
ได้สิชนะนะหมูจ้ะแต่ใส่สุดแนวนี้ก็ดีได้มันบ่ได้ขับท้องแล้วมันสิห้องง่ายอยู่
ทั้งอยากแบบของนี่อยากของเพลงที่พี่อาไปแล้วเนาะบ่ค่ะ
นี่เด้อันนี้ก็งามนี่ งามได้ค่ะ
รู้สึกนะมันหมากอย่างนั้นเลยเนาะ
นี่งาม
สูง
อันนี้นะเอ้ยนางนี่จะหาพอดีงาม
มันบ่โป
มันบ่โป๊
ต้องแม่นไอ้แก้วบ่
น้อย
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จักนุ่งแล้วได้นี่ค่ะ
ก็แค่ไปติบัดแล้วก็ได้เฮ็ดกิจกรรมตลอดสุดแบบซี้หั้นนะเฮาไปแจกข้างนอกเขาก็บ่ค่อยใส่ดอก
นี่เนาะ
บุญมาใส่ไม่จะได้ใช่ไหมคะ
นี่เด้
เอาไว้ใส่ห้องเพลง
ไปใส่เฮ็ดกิจกรรมของเพลง
เอ้า
สุดจะได้โปะแล้วไว้ใส่ห้องเพลงเด้อ
อันนี้เด้ นี่เด้อันนี้ก็สุด
เออนี่นี่
งามเด้อนี่
เออเออตัวนี้เบิ่งดู
อุ้ยเอาไว้ใส่บัดถือผ้า งามเด้อนี่
เออบะหมี่คือสิแม่นเอื้อย
คำมันมักใส่
ใส่ดูเอ้ยนาง
นุง คือบ่
ลองมองดูนะ
ลองกันเด้อ เออ อันนี้ถือครัว
อีหยังอันนี้คือสิเป็นตางามแท้
ยัง
ว้าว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 
ส่งบ่ เออกระโปรง
เอาอันนี้
ตายอยู่เนาะนี่แอวน้อยๆ
เบิ่ง เฮาบ่ต้องกินใช่ก็ได้
มึงบ่ต้อง
เบิ้งว่าหมดแล้วบ่ต้องกินเท่าไหร่
หาดีๆเด้อ
แล้วก็เฮาก็ซื้ออิหยังมาตกแต่งใส่
งามเลยตัว
งามเลยนะ
งามบ่
งามงาม
เป็นได้พี่น้องงามบ่
งาม
เด้อคำในชุดนี้
โอ้แสดงว่าใส่ชุดนี้
เออข้ามข้ามลง
เอ้านี่เป็นหยัง
เออมีซิป
เออนี่เวลาเฮาใส่เสื้อก็หน้าทางในเด้ใส่เสื้อหน้าทางในเด้คำมันมีเป็นส่งเลยนี่
ชงบ่
เออนี่งามเด้
ใช่นี้
เอองามเด้
ไอ้แดงหรือว่าไม่ป่าบ่
นี่ก็งามเด้
อันนี้หอม
งามนี่
อีแดงใช้ได้อยู่ต้องนี่ไม่ป่าฮะเย็น
สมัครหึไงน่ะ
บ่
นี่นะ
บ่แม่นของผู้ใหญ่ลูกเอามาท้องมา
นี่เนาะพี่น้อง
ส่งอันนี้บุญมาเด้นี่พอได้นงให้บุญมา
นี่ นี่โอ้ไปอันนงขี่รถนะ
ก็สิเต้นกับคอกูเนาะ
นี่
กระโปรงอีบอนค่ะบ่แม่นเนาะส่ง
ตัวนี้มีแต่โซ่
ซื้อใต้ละอันนี้เอามาอยู่ทางพัดลมผีไว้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 
CF มาได้
นี่เนาะ
นี่งามตัวนี้ตัวนี้ครับ
นี่เด้นี่ก็งาม
เอองามตัวหามา
งามได้ทรงมันทรงยีนเป็น
นี่เนาะ
น่าจะมีคนใส่ซีแบบนี้แน่เนาะมือประกวด
มีผ้ามือผมนี่
เบอร์ยังนะ
นี่ได้สูงเอลสูงเลยนี่โอ้ยมีสูงเนาะวันนี้
อุ้ยส่งอันนี้
นี่สูง
ป้าแพ้มันนี่
เออแดง
เออ
นี่เนาะ
งามได้เบิ่งเอ้ยเบิ่งเอานงนะมั้ยเอาโลด
ใหญ่ตี้อันนั้น
ได้เขายังไม่ได้แกะเบอร์
นี่เด้นี่ทรงลงนะ
ยังไม่ได้แกะอันนั้นมา
ลงมวนได้สูงนั่น
บ่ส่งบุญมาสิตัวหันเขาเลือกไว้ได้ล่าอยู่เบอร์เก่าจะมาพอดีบุญมาตัว
สุดเอียงนะคะ
ไปกู
เอาพอดีเซยบ่นะ
เอามันเป็นทรงหมดอ่ะนะมันเด้
คือว่าสิใหญ่
ยังไม่ได้แกะ
เออก็พอดีตัวโตน่ะ
นวลเลยเอาไว้ไปใส่ไปถ่ายคลิปนี่คำเอานี่ตัวนี้
นี่
เอ้ยคือสิบ่ได้ดอกเอ้ย
อ่ะ
มันหัดอันนี้ฮะ
อันนี้ไม่โยด
ส่งผู้หญิงเนาะ
นี่เด้ตายห้องเพลงนะ นี่เอามาสิรีวิวให้เบิ่ง
อุ้ยนี่เด้นี่มันมีตัวนี้นำ
แดงจะพอดีเลย
มันใหญ่เอาไว้ใส่ลิ้นแก้มเอาไว้ใส่ลิ้นแก้ม นี่สุดนี่นะโอ้ยหมด
เข้าบ่ได้โอ้
ไอ้สู้
เอ้า มันแม่น
ชุดนี้ก็งามเด้
บ่แม่น เขาบ่ถืกหม่อง
มันใหญ่
บ่ถืกหม่อง
แขนมันอยู่พี้ มันไม่ใช่หม่องซิป
มันเอาขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้ค่ะ ฮะ
เป็นหยัง
งามเด้อคำตัวนี้
เอา เจ้าบ่เอาบ่
มันใหญ่โพด
งามบ่ แขนมันพอดีอยู่เด้อ
อันนี้เลยนี่ แดงนี่
เออ งามเด้อ เบอร์หยังหั่นน่
ะ นี่ ชุดนี้ ตาย
ส่ง
ก็งามอยู่ได๋